Wow. Wow. This thing is no joke. It's even longer than the current destroyer, man. Wow.
วันนี้พามาดูเรือรุ่นใหม่ รุ่นใหม่สุดๆเลยฮะ แบบสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆครับ โอเค that's it. Wow. That is beautiful, man. Is it
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD มันเป็นเย็นของวันศุกร์ วู้ วันศุกร์ yeah หยุดสองวันฮะ <laughs> เป็นไงล่ะครับ ได้ดูคลิปสั้นๆของเรือ ยู เอส เอส Michael Monsoor ไม่รู้อ่านชื่อเรือผิดหรือถูกนะฮะ เพราะว่าสำเนียงมันแบบจ่าก็ไม่รู้ว่าเขาออกเสียงยังไงนะฮะ แต่ว่าเป็นตัว ดี ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง และก็ใกล้ เรือลำนี้เพิ่งมาจอดในค่ายทหารเรืออเมริกันเอเวอเรสต์รัฐวอชิงตันนะฮะ แล้วก็ถ้าจ่าเดาไม่ผิดนะฮะ เพราะว่าจอดมาเกือบอาทิตย์กว่าละ คือนี่คงเป็นบ้านค่ายของเรือลำนี้ สุดยอดมาก ได้มีโอกาสเดินเข้าไปใกล้ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้เนาะ แบบแหมเราก็ยศสูงพอแล้ว แล้วไปไปถ่ายรูปเก็บภายในเรือหรือว่าภายในค่ายเนี่ยมันมันก็ไม่สมควรนะฮะ เพราะมันจะได้เหมือนบอกตำแหน่งหรือว่าว่าเรือหันไปทางไหนอะไรเงี้ยมันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ควรที่จะมาเปิดเผยได้นะฮะแต่จ่าก็ดันออกไปนอกค่ายนะ เหมือนที่เราเห็นกันเมื่อกี้ในคลิปจ่าไปนอกค่ายแล้วมันมีวิวแบบเดินบนเขา ก็เลยถือโอกาสอ่ะ ถ่ายข้างนอกไม่เป็นไร เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกถือว่าไม่ผิดนะฮะ ก็เลยไปแอบถ่าย มีการแอบถ่ายเหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันครับ เป็น สี สีเรือแตกต่างกันเลยเห็นเห็นเลยฮะ มันจะเหมือนแบบเป็นสีเงิน สีเงิน ออกเทา แต่ไอเรือรุ่นเก่าๆ หรือว่ารุ่น เอ บี ที่จอดข้างๆ ก็จะเป็นสีเทาแบบเทาเข้มๆซะมากกว่า อ่าไอตัว ดี ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ อ่ารูปร่างสีจะอ่อนลง แต่ขอบอกว่าใหญ่สูง อ่ารูปร่างเพรียว แต่ช่วงเวลาที่จ่าได้เข้าไปใกล้ๆนะฮะแบบประมาณแบบอยู่ตรงหน้านี่เลยอ่ะ ขอบอกเลยว่า โอ้โห เรือใหญ่มาก ครับผม วันนี้จ่าก็พาไปดูเรือมาแล้วนะฮะ เดี๋ยววันหลังถ้าจ่าได้มีโอกาสเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาให้ดู และก็ เข้าเรื่องต่อไปเลยนะฮะก็คือว่าวันนี้ลูกน้องเก่าของจ่าเขาสาบานตน มามา มารับข้าราชการต่ออีกสองปีเขาก็มีการสาบานตนเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันฮะว่า คลิปการสาบานตนเซ็นสัญญาเพื่อเข้ามา มาเป็นข้าราชการทหารต่ออีกสองปีนะฮะก็เดี๋ยวมาดูพิธีการแล้วกันครับแล้วก็เราก็ set up สวยๆญาติเยิดภรรยาลูกๆเขาก็มาด้วยนะฮะแล้วก็ เป็นประเพณีที่ทุกคนต้องทำกันที่ทหารทุกคนเวลาเข้ามารับข้าราชการทุกคนต้องสาบานตนเข้ามาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยนะฮะโอเคครับแล้วยังไง จ่าขอ ไปก่อนนะฮะแต่ enjoy นะฮะคลิปนี้ น่าดูมากเดี๋ยวจ่าใส่เพลงมันๆเข้าไป ยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะถ้าชอบหรือไม่ชอบไงอย่าลืมกดแชร์วันนี้จ่าไปก่อนนะครับแล้วไง enjoy คลิปครับอย่าเพิ่งกด เชิญชมครับผม
We got a little bit of uh, stuff to take care of first. First off, it's gonna be your discharge, dated yesterday. So, this is to certify that Y one Chen was honorably discharged from the United States Navy on the fifteenth day of October, twenty twenty. This certificate is awarded as a testimonial of honest and faithful service. Signed, C D Washington, Commander, U S Navy, Commanding Officer, MENTAC Pacific Northwest.
Thanks, sir.
Here you go. You have the floor.
All right. Bye, everyone. Uh, I got discharged yesterday. Yeah, I, I got paid yesterday. That's good. And then I'm ready to go come back, okay?
Uh, did you work with a recruiter first?
Oh, yeah, I got to make an appointment with a prior service recruiter.
Excellent. All right. So, um, we are excited that the family's here. So from the command, we do have letters for you guys as well. We have one from Olivia. That's for you. Gordon. And I'm gonna read these ones for you guys. You have one as well. So, this is from the United States Navy. Certificate of Appreciation. To all who, see, to all who shall see these present, greetings.
Greetings.
To Yaolini, Lydia, and Gordon. By the authority vested in me, it is my pleasure to express the grateful appreciation of the United States Navy to you for your unselfish, faithful, dedicated assistance during the naval service of your husband and father. Your unfailing support and understanding have helped immeasurably to make possible his career decision to continue in the Navy. Given this, the sixteenth day of October, twenty twenty. From C D Washington, Commander, U S Navy, Commanding Officer, Navy Talent Acquisition Group, Pacific Northwest. Thank you. Excellent. All right. You ready?
I'm ready, sir.
All right.
You get a hand on the other side, and then we'll be, no, we'll be good. All right, attention to enlistment. Raise your right hand, repeat after me. I state your name.
I, Yu Chen,
Do solemnly swear
do solemnly swear
that I will support and defend
that I support and defend
the Constitution of the United States
the Constitution of the United States
against all enemies,
against all enemies,
foreign and domestic,
foreign, domestic,
and that I will bear
and I will bear
true faith
true faith
and allegiance
and allegiance
to the same,
to the same,
and that I will obey
and that I will obey
the orders of the President
the order of the President
of the United States
of the United States
and the orders of the officers
and the office, uh, the order of the officers
appointed over me,
upon over me,
according to
according to
regulation
regulation
and the Uniform Code
of the Uniform Code
of Military Justice.
of Military Justice.
So help me God.
So help me God.
There you go. Congratulations.
Sir?
You want to do a picture or anything? Yeah.
Yes.
Before we do that, um, and also from the skipper
Mm-hmm.
for re-enlistment, you also get yourself a ninety
Woohoo!
Excellent. You want to grab a little pictures? Get the family and everything?
Yeah. Let's get some pictures.
And I can hold their certificates.